ของที่สั่งมาก็ฮอดแล้วจ้ามื้อนี้ ได้เวลาเฮ็ดแล้วจ้าน้ำยาล้างจานที่ซื้อมาร้อยสองบาท เรามาเบิ่งกันเด้อว่ามันสิได้จักขวด อันนี้อั่นซื้อมาร้อยสองบาทนี่ก็เอาน้ำใส่สี่ลิตร ก็ได้ประมาณนี้ละจ้าน้ำสี่ลิตรก็ได้ หลังจากใส่ผงเหนียวลงไปแล้วก็ใส่ผงซันไลต์ลงไปจ้า ซันไลต์แบบว่ามันแบบผงดอกแบบน้ำ แล้วก็เทใส่ใส่น้ำนั่นล่ะที่เราเตรียมไว้สี่ลิตรนะ คิดว่าสิขิวเนาะบ่ขิวเด้อล่ะหอมดีเด้อล่ะทุกคน หลังจากที่บีบส่วนผสมเรียบร้อยแล้วก็มากวนตั่ว กวนก็บ่ได้กวนโดนเด้อล่ะทุกคน ซื้อมาลองทดลองเบิ่งซั้นดอก คันมันดีก็สิซื้อมาเฮ็ดอีกอยู่ คันบ่ดีก็สิเซาซื้อแล้ว แต่ว่าก็ได้หลายขวดเติบอยู่ อันที่เฮ็ดไว้นี่ก็ได้ หลังจากที่กวนเรียบร้อยแล้วก็ปล่อยไว้ให้มันฮอดมื้อหนึ่งพอดี บ่แม่นหยังดอก บ่มีเวลาไถซื่อๆข้อยก็เลยปล่อยไว้นั่น ฟ้าวแหมทุกคน ย้านฝนตกฮำหญ้า ย้านหญ้ามันงามก่อน ข้อยสิเอาบ่ทันซั้นเดะ ครึ่งหนึ่งเอาแล้วแล้วล่ะ บัดทีนี้ครึ่งหนึ่งก็เลยต้องหอบขี้ดินออกซะก่อน หอบขี้ดินหอบหญ้าออกจากบักพริกจ้า เวลาเราไถใส่ปุ๋ยมันจั่งค่อยสิสะอาดสะอ้านดีนะ บักพริกก็บ่ทันได้งามปานใดดอกจ้าทุกคน แต่ว่ากำลังแตก เบิ่งดูหมาจรจัดมาอยู่นำข้อยตั้งบักสี่ห้าตัวโลดทุกคน ก็พอดีล่ะว่าได้มีหมู่มีพวก คันบ่เลี้ยงก็เหลือโตนเนาะ หลังจากที่หอบหญ้าออกจากบักพริกบ่ทันได้แล้วดอก มื้ออื่นก็สิไปเฮ็ดต่อคือเก่านั่นล่ะ ก็ว่าสิกลับบ้านซั้นเดะ ก็เลยมาต่อยบักหุ่งเอาไปถ้าไปตำก่อนนะว่า บ่แม่นหยังดอก มื้ออื่นนี่สิได้ไปปลูกมันรับจ้างอีกจ้า แฟนข้อยเพิ่นว่าสิบหกไร่พะนะ หลังจากที่ต่อยเอาบักหุ่งแล้วแล้วก็เลยมาเก็บบักเขือ บักเขือนี่ก็หึมน้ำซะได้บุใบโลนใกล้สิเบิดแล้ว เก็บบักเขือแล้วก็มาเก็บบักถั่วตั่วจ้ะทุกคน บักถั่วนี่ก็บ่ค่อยดกดอกปีนี้ เพราะว่าข้อยบ่ได้เฮ็ดค้าง เฮ็ดค้างแล้วมันล้มแหมพายุมางวดหนึ่งนั่นน่ะ ค้างบักถั่วฝักยาวข้อยล้มระเนระนาดเบิดเลย เฮ็ดอยู่แปะครึ่งมื้อแหมทุกคน นี่ล่ะเนาะเขาเอิ้นอิหยังก็บ่สู้พายุดอก คันได้มาแล้วก็มาคักมาแหน่ หลังจากที่เก็บบักถั่วแล้วแล้วก็เก็บบักพริกตั่วจ้ะทุกคน บักพริกดิบ บักพริกสุกบ่ทัน ข้อยบ่อยากซื้อนั่นนะ ข้อยก็เลยเล็มเอา เอาไปใส่ป่นปลาทูซั้นเดะ ปลาทูก็บ่ได้ตั้งใจซื้อดอก จักว่าหมาไล่แมวข้อยไปไสดอกทุกคน ข้อยละเหลือโตนมัน ให้กลับบ้านนำก็บ่ได้ เพราะว่าหมาชิวาวาข้อยแฮ่งร้ายคัก หลังจากที่ อั่น ต่อยบักหุ่งเก็บผักเรียบร้อยแล้วก็สิว่าสิกลับบ้านตั่ว ก็เลยคิดพ้อว่าบ่ทันได้หดทุเรียนน้อยอยู่ ก็เลยมาหดจักหน่อยหนึ่งซั้นเดะ แห้งไวคักไวแหน่ มื้อคืนนี่ก็ตกอยู่เดะฝน อั่น ทางนี้ แต่ว่าข้อยก็ย้านมันแห้งเนาะ มื้ออื่นข้อยบ่ได้ไปหดน่ะนะ เพราะว่าข้อยสิได้ไปหาปลูกมันรับจ้าง หลังจากที่กลับบ้านฮอดบ้านแล้วก็ต้มปลาทูป่นตั่วจ้าทุกคน คั่วบักพริกบักพาย คั่วบักพริกดิบที่ข้อยเก็บมาอยู่นั่นล่ะ มาตำใส่กันกับอั่นต้นหอม หอมที่ไว้ถ้าเอาแนวนั่นล่ะจ้าทุกคน มัดไว้บ่ดีมันก็เลยหล่นถูกขี้ดินมันเลยเกิดซ้ำเฮ็ดจั่งซี้ก็ดีคือกันเดะล่ะเนาะยามฝน ปลูกไว้ในร่มก็บ่ตายเดะล่ะคันปลูกไว้อยู่ร่มอยู่ฝนนั่นน่ะมันบ่มักน้ำเนาะต้นหอมข้อยต้นหอมเมืองเลย ขนาดว่ามักน้ำคักคักก็ยังตายเนาะไปหาบัดทีนี้บ่มีใบมีแต่หัวโขโหลอยู่ หลังจากที่ป่นปลาทูเรียบร้อยแล้วก็ถึงเวลาทอดไข่ตัวจ้าทุกคนอาหารโปรดข้อยเดะนี่ ตีไข่สี่หน่วย แล้วก็ใส่ผงชูรส แล้วก็ใส่ซอสน้ำมันหอยจ้า ตามด้วยน้ำปลาจักหน่อยกันบัดห่ามันจืดน่ะนะเพราะว่ามันเป็นอั่นรสน้ำมันหอยเจ ลูกชายข้อยไปซื้อมาให้มันบ่อ่าน ตั้งกระทะร้อนแล้วก็เทไข่ลงไป หลังจากที่รอกระทะอั่นให้ไข่สุกข้างหนึ่งก็เลยมาตักเอาข่าที่ต้มไว้กินกับป่นปลาทูจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าแนวกินบัดทีนี้ก็ถึงเวลาให้ซันไลต์น้ำยาล้างถ้วยใส่ขวดจ้า มาให้เบิ่งมาลุ้นกันเลยว่าสิได้จักขวดเนาะ หลังจากที่เฮ็ดตั้งแต่มื้อเช้าพู้นล่ะทุกคนปล่อยไว้ให้อั่นฟองอากาศมันเบิดนั่นนะ แต่ว่าก็เป็นตาได้หลายเติบอยู่ตั่วล่ะเนาะคันสมมุติว่าเราซื้ออั่นเป็นขวดแบบสำเร็จรูปหั้นนะร้อยหนึ่งเราสิได้ส่ำนี้บ่ฮึข้อยก็บ่เคยซื้อจักเที่ยข้อยซื้อตั้งแต่ซองซื้อตั้งแต่อั่นเป็นซองหั้นนะซองละยี่สิบบาท แต่ว่าอั่นน้ำยาล้างจานยี่ห้อดังดังมันก็แพงเติบอยู่เดะทุกคน แต่ว่าข้อยเฮ็ดเอานี่มันก็บ่ถูกกลิ่นขิวพอปานใดดอกนะบ่ถูกกลิ่นขิวเลยล่ะกลิ่นเดียวกันล่ะกับอั่นยี่ห้อล้างถ้วยดังดังหั้นนะข้อยก็ว่าข้อยสิเฮ็ดอีกอยู่นั่นล่ะคันถ้าข้อยบ่คร้านนั่นนะทุกคน แต่ว่าก็ค่าส่งก็แพงอยู่เดะคันซื้อเราก็ต้องซื้อแบบหลายหลายอะนะ มันจั่งค่อยสิลดราคาส่งให้เรา อันนี้ข้อยซื้ออยู่ร้านต่อต่อล่ะทุกคนข้อยคิดว่าตรงปกดีอยู่ดอกเพราะว่ามันเหนียวดีแหมข้อยล้างเบิ่งแล้วล่ะ หลังจากที่ไห่ใส่ขวดแล้วก็ได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกขวด เจ็ดขวดกับขวดซันไลต์ขวดใหญ่ใหญ่น่ะขวดเก่าข้อย ก็ถือว่าคุ้มอยู่ดอกทุกคน อันนี้ใช้จนลืมพู้นล่ะข้อยว่าเนาะก็แนะนำเด้อจ้าทุกคน คิดว่ามันดีอยู่ดอกน้ำยาล้างถ้วยที่ข้อยซื้อมา